Here we go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า yanderella part ที่ 2 แล้วนะครับผมก็ ไม่ใช่เกมสั้นแล้วดูจาก ที่นี่เมื่อ part ที่แล้วผมนึกว่าเกมสั้นไงเพราะไฟล์มันเล็กมากครับประมาณ4เมกะไบต์ ใช่ครับได้ยินไม่ผิด4เมกะไบต์ ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเกม มันจะไปมากแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยว part นี้ เราถูกฮินาตะกับ โฮโนกะเรียกนะครับซึ่งเรามี2ทางเลือกคือไปทางซ้ายกับทางขวา ซึ่งไปทางขวาเนี่ยจะไปหาฮินาตะ ทางซ้ายจะไปหาโยทากะนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ โฮโนกะ ท่าเรือทางขวาครับ แล้วก็ฐานลับอยู่ทางซ้าย ฐานลับไปแล้ว ฐานลับอยู่ทางซ้ายซึ่งทางซ้ายไปหาฮินาตะทางขวาไปหาโฮโนกะ นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมไปหาโฮโนกะ ฮินาตะน่ารักนะแต่ผมชอบสาวทอมอะ ไม่รู้เรียกไปคุยอะไรด้วย อยากทะโร่ มาจริงๆด้วย นายเป็นคนเอาดอกไม้ไปวางไว้ซะอย่างนั้นนะ นึกไม่ถึงเลยล่ะ มีดีในตัวนี่นา <laughs> ขอบใจ คือฉันน่ะนะ สงสัยจะเข้าใจนายผิดไปนิดหน่อย โทษทีนะ ก็นะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่นะ คือที่ว่าไปนี่ไม่ใช่ว่าฉันชอบนายขึ้นมาหรืออะไรอย่างนั้นนะขอบอก อุ๊ย ไม่ต้องมาหลงตัวเองเลยฉันแค่มองนายใหม่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิดล่ะ ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น กับนายหรอ ตั้งแต่ฮินาตะย้ายออกไปนายก็เลิกพูดกับฉันเลยนี่นา ไม่มาเล่นด้วยกันอีกเลย ไหนจะไปย้อมผมแบบนั้นมาอีก แล้วนายก็เริ่มไม่เชื่อฟังแม่ของนายหรือแม้แต่คุณครูของพวกเราเอง เป็นช่วงชีวิตที่ฉันที่ไม่ค่อยอยากอะไร ที่ไม่อยากจำนะ กับฉันเหงามาก อันนี้ดีกว่า หรอ ฉันเหงามาก เอาเถอะอย่างหนึ่งที่นายไม่เคยเปลี่ยน ก็เรื่องการให้ความสำคัญต่อความทรงจำ นั่นแหละด้านดีของนาย แต่ฮินาตะอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้หรอกนะ เธอแค่มาเที่ยวช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง นายจะขังตัวเองไว้ในห้องอีกไหมถ้าฮินาตะกลับไปแล้ว ฉันหมายความว่าทำไมนายไม่ใช้โอกาสนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองล่ะเปลี่ยนให้มันดีขึ้น นี่ฉันไม่ได้บังคับนายหรอกนะ ฉันแค่อยากให้นาย มองไปข้างหน้าเท่านั้นเอง มันดึกมากแล้วล่ะ ฉันว่าฉันกลับบ้านไปนอนดีกว่า งั้นก็อย่าทะโร่ เจอกันพรุ่งนี้นะ ครับผม เราเจอกันนะแม่สาว น้อย นี่มันน่ารักซะเหลือเกินนะมีให้กำลังใจกันด้วย ฮะ ดึกแล้ว สรุปเราไม่ได้ไปทาง ฮินาตะเลยครับ วันนี้สนุกมากเลยล่ะ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ ผมหลับตาลงอย่างไร้เสียง พลางคิดเช่นนั้นในใจ แต่คือฮินาตะเขากลับมาครับ แล้ว ก็จริงอย่างที่โฮโนกะพูดนะครับ ว่า เราไม่มีทางที่ คือต่อให้เราเหงาเนี่ยมันก็ฮินาตะก็ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดนะครับโอ้เช้า นี่เช้าแล้ว มีเมลเข้ามาใหม่ เมลจากโฮโนกะ พวกเราหยอ พวกเรารออยู่ที่สวนนะไปเที่ยวที่ไหนสักที่กับฮินาตะกันเถอะ ไปครับ นี่ส่งมาเมื่อ30 นาทีก่อนผมรีบไปที่สวนจะดีกว่า ไปให้เลยอย่าให้ผู้สาวรอ ให้ผู้หญิงรอไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งข้อที่ ต้อง ดีๆเลยนะครับ อย่าเสียสองโอเค คือให้ผู้หญิงรอนี่มันเป็นการเสียมารยาทนะครับ เราอยู่ที่สวนนั่นนี่ไง สวัสดีจ้า อ่ะยาทาโร่คุงอรุณสวัสดิ์ สวัสดีครับ โอ้ยในที่สุดก็มาได้สักทีนะก็นึกว่านายจะไม่มาซะแล้ว ตื่นมาแล้วนันนอนต่อ2รอบ ผมตื่นสายยอมรับเลยอ๋อเหรอ เช้าแล้วก็รู้จักตื่นให้มันเป็นเรื่องเป็นราวซะสินี่เที่ยงแล้วนะ <laughs> เที่ยงนี่สายเหรอ ยาทาโร่คุงนี่ขี้เศร้าจริงๆเลย เฮ้ยฉันกับฮินาตะเพิ่งคุยกันอยู่ ว่าเราจะไปไหนกันดีเราจะไปไหนกันหรอ เฮ้สถานีจ้ะ ใช่แล้ว ข้างในสถานีมีอะไรให้ดูตั้งเยอะ มันเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อเร็วๆนี้เองด้วยฮินาตะเลยเพิ่งได้เห็นไม่นานเท่าไหร่ จ้ามันดูน่าสนุกมากเลยล่ะ เอาล่ะงั้นพวกเราไปกันเถอะฉันหิวแล้วด้วยกินข้าวเที่ยงกันนะ โอเคถือว่าเป็นข้าวเช้าเราครับ ผมเที่ยงนี่โคตรสายนะ คือสายของผมในที่ คือผมเวลาตื่นนะผมจะไม่ให้ตื่นประมาณเกิน10โมงเกิน10โมงเมื่อไหร่คือแม่งสายมากนะครับ แล้วก็แบบเปิดมา10โมงเลท10โมงกับ11โมงเนี่ยกำลังดีแต่พอ11โมงมัน11โมงครึ่งเนี่ยผมแบบไอ้เหี้ยจะเที่ยงนี่หว่าแบบ เหมือนเราพลาดอะไรในชีวิตที่แบบทำหลายอย่างไปมากนะครับก็ ใครชอบนอน ดึกแล้วตื่นสายขนาดนี้ก็ จะพลาดอะไร หลายๆอย่างในตอนเช้านะครับ โอเคพวกเรามาถึงแล้ว ท้องฮินาตะร้องจอกๆแล้วล่ะ <laughs> เพราะจากทาโร่ไม่ยอมตื่นสักทีนั่นแหละ ยาทาโร่เลี้ยงเบอร์เกอร์พวกเราซะ เดี๋ยวผมร้องไห้นะ ก็ได้จ่ายอันนี้อ่ะ ดีมาก จริงเหรอได้นะขอบคุณมากจ้ายาทาโร่คุง อ๋อ ว่าบุรุษแล้วครับ เลี้ยงสองสาวก็ยังไหวอันนี้พูดเลย พูดเล่น อร่อยมากเลยขอบคุณที่เลี้ยงนะยาทาโร่คุง ใช่ขอบคุณมากนะอร่อยจริงจัง อร่อยจริงจังด้วย ข้างหน้าฮินาตะเลี้ยงเองนะ ฮินาตะเธอนี่เป็นคนดีมากเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฉันมีกฎไว้ว่าจะไม่เลี้ยงยาทาโร่น่ะเพราะงั้นก็รบกวนเรื่องนั้นด้วยนะเอา โอ้โห โมโนกาจังใจร้ายกับยาทาโร่คุงจังเลย นั่นสิอยากจะแล้วก็เรา จะไปหลงรักคนอื่นแล้วนะ มังงะเรื่องนี้เรียกน้ำตามากเลยล่ะ เฮ้ฮินาตะอ่านอะไรแบบนี้ด้วยแฮะ แต่พวกซึ้งๆเนี่ยคงไม่ใช่แนวฉันหรอมั้งต่อมน้ำตาไม่เห็น อะไร ไม่เห็นคอยแตกเลย ไม่เห็นแตก งั้นเหรอแย่จังเรื่องนี้ดีมากๆซะด้วยสิ ไม่ลองแนะนำให้ยาทาโร่ล่ะเผื่อจะบ่อน้ำตาตื้น นั่นสินะยาทาโร่คุงเป็นหนุ่มอ่อนโยนนี่นา โอ้โหคือผมเป็นหนุ่มเข้มแข็งมากครับ ยาทาโร่คุงเรามาอ่านเรื่องนี้ไหม ฮินาตะแนะนำเลยล่ะ ตัวเอกในเรื่องตกรักผู้หญิงสองคนน่ะ หืม นี่มันอะไร กลิ่นเนี่ย อย่าบอกนะว่านาย แน่นอนขอรับ อะไรวะ โอ้ยเจ้าบ้าเรื่องอันแล้วรีบไปห้องน้ำให้ไวเลย <laughs> ว้าย <laughs> ไอเวรเด้ย ผมรีบไปห้องน้ำ ทำตัวโอ้ย จะเครียด ใครก็ได้ดูแลไอ้ยัตโลคุงนี่ทีฟู ยังทำเวลาพอดี มีกลิ่นด้วยนะ ผมอยากให้พวกเธอรอนานรีบกลับไปดีกว่า ผมจะไม่ได้โดนผู้ชายไหนมาเตาะนะ โอ้ เฮ้อ เป็นอะไรเป็นหรอฮินาตะ อ๋อเปล่าจ้ะ ฉันแค่รู้สึกว่าตลกดีนะ โนกะจังกับยาทาโร่คุง พวกเธอทำตัวเหมือนครอบครัวไม่สิเหมือนสามีภรรยาเลยนะ หายละ ใครอยากจะแต่งงานกับเจ้าบ้านนั่นกันเล่า อย่าเข้าใจพวกเราผิดไปนะ หายละ ทำไมมันเดือด นี่ โอโนกะจัง ชอบยาทาโร่คุงเหรอ เอ๊ะ ทำไมจู่ๆทำอะไรแบบนั้นล่ะ เอ๊ะพอดีมันสงสัยนะแล้วยังไงล่ะ ชิบหายละ ก็เปล่าชอบหรืออะไรสักหน่อย แถมจะซีก็ไม่ได้ซีเท่าไหร่ด้วย อย่างนี้นี่เอง ฉันน่ะ รักยาทาโร่คุงมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วล่ะ อุ๊ยบอกงี้เลย ฉันขอสารภาพรักได้ใช่ไหม สารภาพรัก เหรอ ไม่ได้เหรอจ๊ะ อุ๊ย มีเพื่อนไม่เล่นเพื่อนนะครับ เปล่าก็คือว่า ไม่ใช่ไม่ได้หรืออะไรแค่ มันก็ดีนะสุดๆเลย จริงเหรอ ดีจังเลย คือฉันนึกว่าโฮโนกะจังชอบยาทาโร่คุง ก็เลยเป็นกังวลอยู่นิดนึงน่ะ จิบหายละประกาศศักดิ์ครับประกาศศักดา อ๋อเหรองั้นก็ดีแล้วล่ะ น่ากลัวจริงๆ ก็แหมถ้าโฮโนกะจังชอบเหมือนกันเราก็จะกลายเป็นคู่แข่งกันนี่นา ไม่เป็นไรครับ ผมชอบทั้งสองคน ทุกคนทั้งสองคน แต่ไม่ได้ครับมันรักได้คนเดียวนะครับความรักมันมีได้แค่คนเดียว และคนคนเดียว only one อยากเป็นเพื่อนกับโฮโนกะจังตลอดไปนะ แล้วจะช่วยเป็นกำลังใจให้กันได้ไหมจ๊ะ แน่นอน ต้องเชียร์อยู่แล้วสิก็เพราะเรา เพื่อนกันไม่ใช่หรอ ขอบคุณจ้าสัญญาแล้วนะ หายแล้ว คือเป็นผู้หญิงอะ ดีอย่างเงี้ยก็แบบ รู้อะ ดูสิยาทาโร่คุงกลับมาแล้วล่ะ ไปกันเถอะ โอ้ทำตัวไม่ถูก ทำตัวไม่ถูกละจ้า จะควงแขนไหม แหมไอ้หนุ่มนี่ เวลาป่านนี้แล้วเนี่ย ฉันต้องกลับแล้วล่ะ เอ๊ะ วันนี้ฉันสนุกมากเลยล่ะ ไม่อยากกลับเลยนะ อย่าพูดเอาแต่ใจสิเด็กผู้หญิงน่ารักอย่างฮินาตะเดินไปมาคนเดียวตอนดึกๆก็อันตรายเย็ดสิจริงไหมล่ะ พวกเราจะไปส่งเธอเองนะกลับไปเถอะ แล้วไปเที่ยวกันพรุ่งนี้นะ ได้สิ ยาทาโร่เองก็ต้องโอเคอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แน่นอน โอเคโอเคตอบร้านแพงๆอะไรแล้ว เยี่ยมเป็นอันตกลงแล้วนะ ถ้าช่วงเวลาแบบนี้ยืดต่อไปไม่รู้จบซะได้ก็ดีสิ จริงด้วยนะ มีการสาปคนอยู่แบบนี้ได้อะไรได้ตลอดไปก็ดีสิ หวังว่าจะไม่เกิดเรื่องอะไรที่มัน dark น่ากลัวน่ากลัว เอ้าโรงแรมอยู่แค่นี้เหรอ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ อ๋อแล้วอ๋อ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ ฉันต้องทำจำยัง เดี๋ยวฮัลโหลฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม มันเกี่ยวกับฮินาตะ คือว่านายคิดยังไงกับเธอเหรอ อยู่เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย อันนี้ดีกว่า เปล่าก็แค่แบบสงสัยว่านายมีใจอะไรไหมกับฮินาตะนะ อ่ะไม่ได้มีอะไรดลใจให้ถามเป็นพิเศษหรอกไม่มีในอะไรทั้งนั้น ฉันก็แค่สงสัยนิดหน่อยนะ เอาล่ะคือ ฉันก็ต้องไปแล้วล่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ โอ้ย คือตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ สวัสดีครับกระตุยเซฟ2ครับสวัสดีครับ โอเคมีข้อความจากโฮโนกะ ถ้าอะไรนายมีเรื่องแน่ถ้าไม่มา รอบนี้ผมขอไปหาฮินาตะนะครับ เพราะผมอยากจะแบบ ไปหาฮินาตะนะฮะ ไม่มามีเรื่องแน่ ลองดูดิ เราก็จะสลับไปมาอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมจะทำอย่างนี้นะครับ เผื่อมันจะแบบ happy end ดีๆหรอมั้ง สวัสดีตอนเย็นจ้ะยาทาโร่คุง ออกมาหากันจริงๆด้วย ฟ้าพรางดาวที่นี่ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยนะ แต่ เมืองนี้เองตั้งแต่ฉันไม่อยู่ก็เปลี่ยนไปน่าดูเลยล่ะ ขนาดของสถานีที่ไม่ได้เลยกับสถานีตอนนี้ แล้วก็ไม่มีคนสักนิดนะ แต่ตอนนี้มันใหญ่มากอย่างกับห้างสรรพสินค้าเลย มีผู้คนมาเยอะๆทำให้ธุรกิจ ดีขึ้นก็ไม่แย่หรอกแต่ว่า เมืองนี้ที่เคยเต็มไปด้วย ธรรมชาติเองก็ค่อยถูกปกคลุมด้วยคอนกรีตไปนะ อันนี้ใช่ครับ อย่างประเทศไทยเราก็มีอะไรแบบนั้นเนาะที่ ภูเขาดอยที่แบบ แต่ก่อนเป็นแค่พื้นที่ ภูเขานะครับก็เริ่มมีนักธุรกิจมาลงทุน แล้วก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมั่งนะครับมันก็ ถือว่ามันก็ดีแต่มันแบบ มันก็ดีต่อมนุษยชน ของพวกเราแต่ก็ ส่งผลเสียต่อธรรมชาตินะครับ พูดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว คิดได้เลย ชวนให้รู้สึกว่าเหมือนฮินาตะ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนิดหน่อยนะ เอ๊ะแต่ฮินาตะก็ไม่ได้เศร้าหรอกนะ แค่ว่ามันเหมือนกับทุกอย่างที่ได้ทำ ด้วยกันกับยาทาโร่และโฮโนกะจังกำลังค่อยๆจางหายไปน่ะ ผมไม่ลืมหรอก <coughs> ยาทาโร่คุง เป็นห่วงกันเหรอ เฮ้ยผม มันน่ารักจริงเว้ยแต่ผมก็ โอ้ยโฮโนกะก็แบบเขาก็อยู่กับเรามา ขอบคุณนะ แต่ว่าฮินาตะไม่เป็นไรหรอก เพราะเหมือนกับที่เมืองนี้เปลี่ยนไปคนเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปสักวัน ฮินาตะรู้ดีหรอกนะ แม้แต่เรื่องที่ว่าสักวันสิ่งที่รักก็จะกลายเป็นสิ่งที่เกลียด หมายความว่าไง อะ คุยกันจนเกินไปหน่อยแล้วนะ ราตรีสวัสดิ์จ้ะยาทาโร่คุง เจอพรุ่งนี้นะ เจอกันพรุ่งนี้ครับ โอ้ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว มาอีกแน่เลย ดึกแล้ว วันนี้สนุกมากเลยล่ะ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ ผมหลับตาลงอย่างไร้เสียงพลางคิดเช่นนั้นในใจ <sighs> มันสุดๆไปเลยวะแก คือจะหยุด part ตรงนี้ไว้ก็ได้นะแล้วไปเริ่ม part 3ทำวันต่อวันไง เอาไงดีหยุด part ไหม20 นาทีนะ อย่าหยุดอย่าหยุด นี่เช้าแล้ว มีเมลเข้ามาใหม่ เป็นเมลจากฮินาตะ พวกเรารออยู่ที่สวนนะไปเที่ยวไหนกันเถอะจ้ะ นี่ส่งมาเมื่อ30 นาทีก่อนผมรีบไปสวนจะดีกว่าตื่นไวไม่เป็นหรอ ให้ผู้หญิงรออยู่แล้วโธ่ ไอเรานะชอบให้ผู้หญิงรอ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีบ๊ายบายครับบ๊ายบายวู้สวัสดีนะบ๊ายบาย